ของเธอคงทำได้ ของพี่ทำไม่ได้ แต่แต่ทำได้ที่ว่า StreamYard ทำได้แต่เดือนหนึ่งเขาให้ไลฟ์แค่ยี่สิบชั่วโมง รวมไฟสาม รวมไฟสามสิบพอได้ วัน กลางวันต่างหาก เออ ก็อย่างนั้นแหละ วันละวันละ เธอก็บวกไปสิ เออ วันละสามสิบ กลางวันกลางวันสามสิบกลางคืนยี่สิบก็ยังดีนะ <laughs> ก็ได้ห้าสิบนะ ก็โอเคนะ นั่นแหละทำไปเรื่อยๆ มันไม่ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร แต่ถ้าเขาให้กดเข้าไปสมัครอะไรก็เข้าไปดู เข้าไปดูใน ในเมลนะ ในอีเมล ถ้าเขาให้ทำอะไรก็ทำนะ เพราะว่ามันเป็นคำสั่งมา ถ้าไลฟ์หลาย ถ้าไลฟ์หลายรอบอยู่แต่ ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าถ้าไลฟ์ตอนไหนก็ ทักไลน์พี่นงไว้ก็ได้นะ บางทีก็ไม่เห็นเนาะ บางทีมันก็ไม่เห็น ทีมันก็ไม่เห็นกัน ทักไว้ก็ได้เดี๋ยวพี่นง จะเข้าไปดูเนาะ แต่กลางคืนเนี่ยมันจะตรงกัน แต่กลางวันพี่นงไม่ได้ไลฟ์เลยนะ ไม่ได้ไลฟ์ พี่นงจะเน้นลงคลิป นั่นแหละพี่พี่อยากให้ ทำทำตามพี่สักอย่างหนึ่ง ไปถ่ายคลิปหนึ่งชั่วโมง ถ่ายคลิปหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็พูดไปอะไรไป บางทีก็ เราตั้งขากล้องไว้แล้วเราก็ทำนู่นทำนี่ให้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เอามาลงแค่นั้นเอง ลองทำดูนะ มีคนบอกว่า เสร็จไวสำเร็จไวเหมือนกัน ไลฟ์ไลฟ์ให้ ให้ได้หนึ่งชั่วโมงอ่ะ จ้ะอืม มีคนบอกพี่นงว่าเขาเขาผ่านไว อ่าเรา ได้หญ้าซักผ้า เก็บที่นอนกวาดบ้านถูบ้าน เราก็ถ่ายไป ถ่ายไปเสร็จแล้วก็กด กด stop ไว้ อย่าไปกดปิดนะ stop ไว้ พอเรา stop ไว้เราหันมาทางนี้แล้วก็ กดถ่ายต่อ ทำให้มันครบหนึ่งชั่วโมงอะ่ะ แล้วเราก็ลงทุกๆวัน สามนาทีมันน้อยมันมันได้น้อยมันมันขึ้นน้อย ถ้าเกิดว่าเรา มันมันมีเวลาทุกคนแหละมันมีเวลาทุกคน อย่างเรานั่งกินข้าวในโรงงานใน ในโรงงานอะไรเงี้ยเราก็กว่าจะกินอิ่มเราก็ถ่ายได้เป็น ถ่ายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ นั่งกินข้าว อยู่อยู่ในโรงงานนั่งกินข้าวอะไรเงี้ยอย่างสาวโสนะเขา อย่างสาวโสเขาอยู่โรงงานเขาสามารถ ไลฟ์สดตอนทำงานได้ไงแต่เราไลฟ์ไม่ได้เราก็เอากิจกรรมที่เราทำในโรงงานนั่นแหละ ถ่ายถ่ายโรงงานก็ได้ไปถึงโรงงานก็ถ่ายหน้าโรงงานถ่ายคนถ่ายอะไรไว้ เอาไว้ฉบับล่างเออวันนี้ยายเล็กบอก ยายเล็กบอกพี่นงบอกว่าให้เอาไว้ ฉบับล่างมันจะได้ไม่ซ้ำกัน แล้วเดี๋ยวแล้วเวลาลง <laughs> เวลาลงก็ลงพืดไปเลยโอ้สุดยอดเลย ยายเล็กสอนแล้ววันนี้ ยายเล็กจับ สอนจับมือทำเลยในไลฟ์สดของยายเล็กวันนี้ เอาลงฉบับล่างฉบับล่างไว้ทีนี้พอใกล้จะถึงเจ็ดโมงพี่น้องก็จะทำแบบนั้นแหละสบายเลยทีนี้ เมื่อก่อนไม่เอาลงฉบับล่างไว้ จะเอาจริงเลย มันก็เลย ไปจกเอาคลิป เลื่อนลงไปหาวิดีโอเก่าๆตัวเองขึ้นมาเนาะมันก็เลย ลำบากลำบาก